นะครับแต่ว่ากาวาอีสักซี่ แต่ป่านี้เลยนะเตรียมตัวไปกัน แล้วก็คุณนิพนธ์นะครับ คุณพัฒน์นะครับโล โล เอ่อ อยากรู้ว่าได้กี่คน สามารถที่จะจัด อ่าอ่า อ่าโต๊ะ ทำเป็นที่ตั้งได้ไม่ได้เอาพี่น้องที่เพิ่งมาถึงนะครับอันดับแรกก็ อยากจะให้มาลงทะเบียน ชื่อเสียงเรียงนามลูกล้านเคย ถ้าไม่ใช่นามสกุลเป็ดตองแต่แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากรู้ว่าโป้ยาตาทวดนั่นคือใคร มาต่างสายไหน นะครับลงทะเบียนเสร็จ จะได้จิบฉลากกัน ก็บอกแล้วนะครับการจิบฉลากนี่ครับมีก้องรางวัลเล่นกันก็ เป็นการพาไปเป็นที่ก้องระลึกนะครับเป็นตั้ง เป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย อยากจะ ทราบว่าตรัง ปัตตลุงอยากทราบว่าเคยพาเคยมาอารวมในการลงทะเบียนรถนามผู้สูงอายุ เราจะได้จัดแจงได้ทุกนะครับ ก็ตอนนี้ผมจัดไว้ทั้งหมดสิบ สิบตัวแต่ว่าคนที่มาได้ทราบแล้วเนี่ยหกคน
ที่ดนเกล้าเผ่าไทยสอนรักทรงห่วงกังวลดังหยาดฝนฉโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงหรือไพรพงส่งสู่ดันดน ถึงกายมองบน แดดฝนไม่คิดน้ำพา บารมี เป็นที่ลือทานน้ำไกล เพียงยามทุกข์ไป ยามยีไปกว่า ดนตรีนะคะเป็นธรรมเนียมของเขาจะต้องเปิดวงเสียก่อนนะคะ พี่น้องตระกูลเพชรทองและไส้สัมพันธ์ค่ะ ฐานที่มาแล้วนะพี่น้องเราที่มาแล้วนะให้ลงทะเบียนข้างหน้าก่อนมีใบสี่เหลี่ยมอยู่มีรายละเอียดชื่อของใหญ่เฟืองเพชรทองเนี่ยทั้งหมดใช่ไหมเรามองแม้เราแม้เราไม่ใช่เพชรทองนี่ก็บอกเป็นล้านของตานั้นตานี่เพชรทองเลยแบบนั้นนะกับถ้าเรามีใจที่จะบริจาครวมสมทบทุนในเครือญาติเพชรทอง นะเราก็ลงชื่อได้มีน้องเข้ารออยู่แล้วแฟนน้องโชคอาจจดชื่อไว้แล้วใครสักห้าสิบยี่สิบยี่สิบห้าสิบไปก็ขอบคุณของฟัน ของรางวัล นะไอ้นี่เป็นความคิดแนวใหม่ขึ้นมาปีนี้อ่าเราจะมีของรางวัลจากกองทุนนี่มาห้าชิ้น เป็นโทรทัศน์สองเครื่องแล้วก็พัดลมสามตัวเลือกจากนั้นก็เครือญาติเราบริจาคมานะก็รายชื่อก็จดไว้แล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอแจ้งทีหลังนะนี่บอกไว้ก่อน อ่าพอรดน้ำผู้สูงอายุเสร็จนะทางน้องสำเนียงก็ได้ดำเนินได้ใครเอามาโชว์ไว้เลยก็เอาจับขึ้นมาเอาเป็นของคนนั้นแล้วก็มารับไปแต่ว่าถ้าเจ้าตัวไม่อยู่นะก็มีแต่ชื่อเราถือว่าสละสิทธิ์นะเชื้อสายมุสลิม นะ เราก็คือพี่น้องเหมือนกันแต่เรานับถือศาสนาคนศาสนานะยินดีต้อนรับเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มา
ครับอ่าผมสำเนียงเป็ดทองครับผมลูกพอพลนั่นพอพลก็นั่งอยู่บนบ้านของเจ้าภาพแล้วครับผม ที่จะบอกท่านพี่น้องเครือญาติสกุลเป็ดทองอย่างหนึ่งครับ คือว่าผมได้โทรศัพท์ไปทางพันตำรวจโทวิรัตเป็ดทองที่อยู่ที่สุพรรณบุรีตอนนี้เป็นรองผู้กำกับอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีครับเขาบอกผมว่าเขาเกิดที่พิษณุโลก และเขาท่านก็ภูมิใจมากที่เขาว่าที่จังหวัดอ่างทองครับผมจังหวัดอ่างทองของประเทศไทยเราเนี่ยครับมีเครือญาติเพชรทองอยู่ไม่ต่ำจากสี่ห้าสิบคนครับผมเรื่องของการที่มีเพชรทองอยู่ทางภาคกลางนะครับทางพิษณุโลกและอ่างทองครับผม สำหรับ วันนี้นะครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง เจ้าภาพทุกคนครับผมผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับบางทีผมอาจจะเอ่ยชื่อไปแล้วอาจจะไม่ครบตามจำนวนนะครับ ลงไปเรื่องเรื่องรางวัลและและก็ การลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่ครับต่อไปผมจะขอขั้นเวลาให้ พบกับนักร้องระดับเป็นเสียงของ สักมอบความบันเทิงให้กับท่าน สักสักครู่นึงแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีการ ทำพิธีของเพชรทองต่อไปนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญทาง เพชรทองเอนเตอร์เทนเมนต์กับตัวแทนครับผม
ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับเพชรทองทุกๆคนนะครับผมมาในนามตัวแทนของคุณลุยทาซาลานะครับผมนายโกศลชนกุปธรรมคือเป็นผู้จัดการของเพชรทองเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับตอนนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากคือมีความภูมิใจและก็ดีใจที่ว่าอย่างน้อยๆก็เราได้มีทายาทของเรามาอยู่ในวงการบันเทิง ถึงลุยสาธาราเนี่ยเป็นคนสร้างนักร้องที่ว่า มีชื่อเสียงใหม่ภายในประเทศในกาลหลายคนตั้งแต่ดวงจันทร์สุวรรณีและก็มามากมายเลย รายการก้องจานิตยุมา ขึ้นมาพูดได้ด้วยกระจายเชิญเน่นเค้กคือ เจ้าอัลบั้มรุ่นทอกเรือเคยแรงจุดก้อนตอนนี้ได้ออกจุดไม่มาแล้วครับเป็นรวมดาวเด็กบ้านเราเด็กก็ขอเชิญเลยนะครับ
เพชรทองนะครับก็ผม เมืองเมืองประทานครับก็เป็นหลักจากรายการครับข้องคลื่นร้อยห้าจุดสองศูนย์ ของเดเอครับที่นครศรีธรรมราชแล้วก็กาสุกาจุดเจ็ดศูนย์ครับวันนี้ มากันในนามของคุณลุยทาซา